อากาศมันหนาวนะคะ เจ้านายที่บ้านเราก็เลย นอนคุดคู้อยู่ในอ่างดินเผา สิบหก นิ้วค่ะ เป็นออเดอร์ที่เราเตรียมจะส่งให้กับลูกค้านะคะ วางว่างอยู่นางก็มานอนเลยค่ะ ทางร้านเราจำหน่ายอ่างแมวโอ่งแมวที่นอนแมวนะคะ ถาดแมวค่ะ เป็นวัสดุดินเผานะคะ ลูกค้า จำหน่ายออนไลน์ทั่วประเทศเลยค่ะ แพ็คห่อให้อย่างดีค่ะ มีตั้งแต่ สิบ นิ้ว สิบสอง สิบสี่ สิบหก และ สิบแปด นิ้วค่ะ อ่างเป็นปากยักษ์แบบนี้นะคะ ขอบอ่าง น้องชอบเอาคอมาถูเวลาคันค่ะ ใครสนใจก็กดสั่งซื้อมาได้เลยนะคะ น้องหนัก สี่โลแปดนะคะ ตัวใหญ่ค่ะ แต่สามารถนอนได้นะคะ นอนได้ตั้งแต่อ่าง สิบ นิ้วเลยค่ะ เป็นวัสดุดินเผาจะเย็นนะคะ หน้าร้อนก็จะเย็น หน้าหนาวก็จะอุ่นค่ะ ฟินมาก